เจเจสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ
บัวสามธาร
ปลา
channel
ปลา channel หรือฟ้าสามธาร channel ค่ะ นี้เรามาเที่ยวเขาแปะช้อยกันค่ะ นี่ค่ะ ดูปลาสิคะ เยอะเลยค่ะ เยอะแยะเลยอ่ะ นี่ค่ะ น้องคอมพาร์ท happy มาก ไหนดูหน้าน้องคอมพาร์ทหน่อย ไหนหันมามองม้าหน่อย นี่วันนี้เรามีขนมปัง อาหารเม็ด แล้วก็อีกอาหารเม็ดอีกกระป๋องหนึ่งค่ะ เบ็ดเสร็จรวม 40 บาทค่ะหนึ่งชุด ไหนดูดิน้องคอมพาร์ทให้โอ้ย
อุ้ย
ชิ้นใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรามีกับแกล้ม ตำข้าวโพด ลูกชิ้น ไก่ย่างและข้าวเหนียว
มามา
ขาว่าไงคะ เดี๋ยวเอาดูเจเจเอาหนึ่งสองสาม
ทำอย่างนี้เลยน้องเรียนแบบอ่ะ
เออดิ
ตังกี่
เจ๊ทำแบบ นู่นขนมปังไม่ใช่มันกินนี่นู่นโรยอยู่นู่นน่ะ
บังอยู่เลยซึ่ง
นั่นถังลอยด้วย
อ๋อเขียวเขียวนึกว่าขนมปังเอา ให้ตัวไกลๆใช่ไหมตัวใกล้ๆ นี่ค่ะ
นี่ก่อนเลยทำนี่ก่อน
มานี่จนแบบเพน
ปลากินแล้วเราก็กินด้วยค่ะ
ทำนี่ก่อนทำนี่ก่อน
อร่อยมาก ตำข้าวโพดใส่ปลาร้า
นี่ปะนี่จี้ก่อนละจี้ก่อนจี้เหนียว ถ้าจี้มานี่ เอาจี้เอา
อืม มา มานี่มา
โยนไกลมาก
ไม่ผมไม่ดี
อ๋อ เอา เอา เอา
มาเอาน้ำ
เก่งเยอะนะ หย่อนรูนะคะ เด็กหย่อนรู
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
มีเทปไปไหนแล้ว ปลาเยอะเลย มันก็นั่งฉี่กันฟังให้ลูก พัด คอมพัด โอเค ไหนดูสิโอ้ขนมปัง โอ้โห ติดรูนน่ะ นั่นน่ะ ค้างอยู่ที่รูหมดเลยน่ะ ปลาจะได้กินเมื่อไหร่ล่ะ โอเค เอาตัก หย่อนลงไปเลย โอเค นี่ปลาน้องปลาเยอะ แยะ เยอะแยะ ปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใหญ่ใหญ่ โอเคค่ะ bye bye ค่ะ น้องคมพัสสวัสดีครับ บ๊ายบาย